นี่ติล่ะพี่น้อง บักม่วง บักม่วงน้อยเด้อค่ะต้นนี้ โอ้ย คักแน่ มาบ่แม่นหยังดอก อยากให้เบิ่ง อัน ต้นไม้สองชนิดอยู่ด้วยกันนะคะ นี่ อันนี้ต้นมะปราง ตัวนี้ต้นมะปราง อันนี้ต้นมะม่วง <laughs> เพิ่นอยู่คู่กัน ตอนเพิ่นบ่ทันสุกน่ะแนมฮอดบ่เห็นหน่วย มะปราง นี่ติล่ะ พอสุกแล้วเต็มต้นพี่น้อง ตอนเพิ่นสุกมันใบมันหน่วยก็เขียวใบก็เขียว ตอนเพิ่นบ่ทันสุกแหม มันเลยบ่เห็นหน่วยก็คิดว่าเพิ่นบ่เป็นหลายเนาะ มันหาสุกแล้วป๊าดมาเบิ่ง เหลืองเอ้อเฮ้ออาฮ่าเลยค่ะ อืม คู่กับมะม่วง นี่ติล่ะ แต่เพิ่นเปรี้ยวเด้อจ้ะต้นนี้ ดกก็จริงแต่เปรี้ยวพู้นน่ะ ป๊าด อืม มันชัดๆ นี่ติล่ะ ความดกของหล่อน คู่กับต้นมะม่วง บักม่วงกับบักปรางอยู่นำกันนี่ มะปราง นี่มะม่วง <laughs> นี่ก็เป็นยออยู่อันโพดอันเหลือ บักม่วงน้อยเด้อค่ะ บักม่วงน้อย มะม่วงกะล่อน มะม่วงเบา มะม่วงเบามันหน่วยกลมๆเนาะพุ่นเนาะ หน่วยเป็นสียาวเรียพื้นพี่น้องเอ้ยนั่นคือ โพดเหลือ เป็น เป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กันได้อย่างสมบูรณ์แบบเนาะ นี่ติ ความมันเป็น แต่หน่วย มันกิ่งนำใดจักหน่อยก็บักไฟเด้พี่น้อง อยู่วัดก็เป็นย้อยคือกันเพิ่นบ่ทันสุกก็เลยบ่เห็นชัด ยังบ่ทันไปถ่ายให้เบิ่ง ความเยอะของหล่อน โอ้ยโพดโพ โพสังกาบักม่วงก็มีทุกกิ่งเอาโลด เงิดหลาย บ่ได้เงิดดอก <laughs> ปานไผก็เต็มทีบเต็มแดน ดูความอลังการสองต้น นี่มะม่วง นั่นมะปราง อยู่นำกันพี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนคือหยังนี่ ผ่านไปผ่านมาก็เหลียวเบิ่ง ด้วยความสะออน เป็นย้อยย้อยยำยา โพดโพความดกพี่น้อง โอ้กับต้นยังเป็นดอกอีกเด้นั่น ยังมันเศร้าติดลูกเลยพี่น้องสิเป็นอิหยังกระดอกกระเดือ โอ้ย โหดเหลือเนาะ ความเป็นของเพิ่น เออ คักขนาด พามาเบิ่งแหละพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกัน ต้นลิ้นจี่ต้นเดียว ในหมู่บ้าน เป็นดกขนาดปีนี้